สวัสดีค่ะ ดิฉันดาประภาจาขอบประธานบริหารบริษัท ดิ ไอบอส นะคะ ก็ต้องการแบ่งปันสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้คนไปทั่วทุกมุมโลกนะคะและจึงเป็นที่มาในการทำธุรกิจเครือข่ายในยุคโลกออนไลน์ในนาม ดิ ไอบอส เพราะเรา มั่นใจว่าบริษัทเครือข่ายดีๆสักบริษัทจะสามารถที่จะเป็นที่รองรับนักธุรกิจเครือข่ายที่ต้องการความสำเร็จในชีวิตไม่ใช่ลองผิดลองถูกกับบริษัทเครือข่ายที่แบบมาให้ลงทุนเยอะๆแล้วก็ปิดหนีหายไปไม่ใช่ที่นี่นะคะบริษัท ดิ ไอบอส เป็นบริษัทเครือข่ายสีขาวน้ำดีนะคะที่รองรับนักธุรกิจเครือข่ายที่อกหักหรือผิดหวังนะคะเพราะเรามั่นใจว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีตอบได้ทุกโจทย์นะคะเกรดพรีเมียมแต่ทำไมราคาย่อมเยานะคะทางนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ จะมีบริษัท ดิ ไอบอส ไม่ได้เลยถ้าขาดบุคคลสองท่านนี้นั่นก็คือมิสเตอร์คริสจาคอบนะคะที่ให้เกียรติมาเป็น President ของกับบริษัท ดิ ไอบอส ท่านเป็นผู้สนับสนุนนะคะสนับสนุนให้กำลังใจ support นะคะและ อีกท่านหนึ่งก็คือคุณป่านปนัชดานะคะซึ่งเป็นน้องสาวนะคะแล้วก็เป็น ประธานที่ปรึกษาให้กับบริษัท ดิ ไอบอส และยังเป็นผู้ ผลิตผลิตภัณฑ์ดีๆเพราะเป็นเจ้าของโรงงานนะคะบริษัทปนัชดาอินเตอร์นะคะผลิตสินค้าผลิตภัณฑ์ให้เราเกรดพรีเมียมแต่ราคาย่อมเยานะคะทำให้พวกเราสมาชิกชาว ดิ ไอบอส ทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะและนอกจากเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วนะคะเราก็ยังมีแผนการตลาดที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะไม่ว่าคุณจะเป็น downline หรือ upline คุณ มีต้องมีความเอื้อเฟื้อต่อกันนะคะเพราะว่าถ้า upline ได้ มีรายได้เราก็มีส่วนแบ่งส่วน sharing ด้วยนะ downline มีรายได้เราก็มีส่วนแบ่งใน sharing ได้ด้วยนะคะและที่สำคัญนะถ้าเราสามารถขึ้นไปจนตำแหน่งสูงสุดเราก็มีส่วน sharing กับบริษัทนะคะ และหลายท่านก็สงสัยนะคะบางท่านอาจจะสงสัยอยู่แล้วว่าจะต้อง qualify ยอดเท่าไหร่ยังไงนะคะไม่เลยค่ะเพียงแค่คุณดื่มกาแฟกับบริษัทนะคะเดือนละหนึ่งถุงนะคะหรือสองกล่องรักษายอดหรือเรียกว่าเป็นการดื่มกาแฟให้เป็นกิจวัตรนี่นะคะก็แค่ห้าร้อยหรือห้าร้อยห้าสิบนะคะก็สามารถที่จะมีส่วน sharing ได้แล้วนะคะบริษัทเครือข่ายน้ำดีสีขาว ดิ ไอบอส ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะไม่ต้องไปลองผิดลองถูกที่ไหนละค่ะที่นี่ของจริงนะคะบริษัทดีจริงมั่นคงมั่งคั่งถาวรร่วมกันปฏิบัติภารกิจสร้างคนดีให้รวยทั้งแผ่นดินไปทั่วโลกด้วยกันนะคะเพียงคุณเปิดใจชีวิตคุณก็เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะคนดีคนแรกที่ต้องรวยคือคุณเราพบกันที่ความสำเร็จนะคะสวัสดีค่ะ